โอ้โหครับ เมื่อมาถึงสวนก็ น้ำคลองมันหนุนขึ้นมานะจากฝนที่มันตก กระหน่ำซัมเมอร์เซล แต่แถวนี้ไม่ค่อยตกนะมันตกที่อื่นแล้วน้ำคลองมันก็หนุนขึ้นมา สภาพสวนตอนนี้ก็กลายเป็น ทะเลสาบ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ้าย ตรงที่เดินนี่ก็ นักแข้งนะครับนักแข้งเกือบหัวเข่าอ่ะบางจุดนี่หัวเข่าเลยแหละ ต้องระวังหน่อยแต่ก็ดีนะผมชอบนะปลาเข้าเยอะดิ ปลาช่อนปลานิลปลายี่สกใหญ่ๆเข้าเยอะเลย เดี๋ยวดูแบบเรียวๆไปเลยครับท่วมขนาดไหน โอ้ยโอ้ยลื่นลื่น ตรงนี้ร่องน้ำที่ขุดไว้ยังไม่เห็นร่องแล้ว น้ำมันเข้าจากร่อง ทางข้ามก็ไม้แผ่นเดียวนี่ครับ สวน เดี๋ยวขอประคองตัวนิดนึง ไม้แผ่นเดียว ลงไปก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่า มองไม่เห็น โอเคแล้วดูทางเดินเข้าไปก็ ท่วมหมดนะฮะเดี๋ยวคงต้องเป็นนี่แหละ มันเป็นมันท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ยรู้แล้ว ท่วมขึ้นมาให้รู้ว่าระดับน้ำมันจะ สูงประมาณไหนเราจะได้จัดการได้จะถมจะทำสะพานจะทำทางเดินอะไรยังไง ดู เป็นน้ำหมดเลย ก็ดีว่ายังมีความสูงของเนินตรงนี้อยู่นะครับที่ปลูกถั่วเนี่ยมัน ค่อนข้างสูง เมื่อคืนขึ้นเยอะกว่านี้ อันนี้เริ่มลงแล้วน้ำน้ำในคลองนี่คือไหลค่อนข้างแรงเขาก็ระบายกันเต็มที่นะฮะ แล้วผมเปิดประตูกันเต็มที่แต่ในเนี้ยในเนี้ยปลาเต็มเลย ปลาช่อนปลาอะไรเต็มเลย ไปดูถั่วที่เห็นสูงๆ ที่เห็นดินสูงๆอ่ะเกือบไปเลยอ่ะ เนี่ยครับ ดูรอยแหนดิของเมื่อคืนขึ้นมาโอ้โห เอาเรื่องเลย เกือบไปเกือบถึงแปลงถั่ว ถั่วยังรอดอยู่ยังได้เก็บอยู่ถั่วยังเยอะอยู่ยังได้เก็บอยู่ อ่า ไอแปลงสองที่ลงเตรียมท่อเตรียมอะไรไว้ตั้งแต่ต้อง ต้องรอหมดฝนจริงๆครับรอหมดหน้าหนาวเป็นหน้าหนาวแล้วนั่นแหละถึงจะลงได้ โอ้โห เป็นน้ำมาเลย ก็คงต้อง ดีจะได้รู้จะได้ปรับอะไรหลายอย่างจะได้ถมอะไรตรงไหนทำทางยังไงฮะ ให้มันท่วมให้เห็นกับตา คือมันไม่เคยท่วมอย่างนี้นะปีนี้มันท่วมหนัก อย่างนี้เลย เนี่ยอย่างนี้เลยเป็นน้ำเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งน้ำเลย ในบงในบ่อปลาก็ปลาคงออกมาหมดแหละแต่ว่าปลาในคลองมันก็เข้า คลิปนี้ไม่มีอะไรครับให้ดูให้ดูสภาพน้ำท่วม อืมเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ก็ ฝากติดตามครับลาไปก่อนไปดูอัปเดตเดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกที จะปักเบ็ดหาปลาด้วยแหละเดี๋ยวไปดูอีกทีจะได้ปลากินเปล่า ลาไปก่อนครับ